ช่วงนี้นะครับหลาย ๆ ธุรกิจประสบปัญหายอดขายตกลงด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับแต่ทีมแอดมินของภัทรินทร์ฟู้ดเนี่ยเราได้รับการติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ๆ เลย เกี่ยวกับการเปิดร้านขายไอติมทอดนะครับเพื่อที่จะขายเสริมที่หน้าร้านของตัวเอง เพื่อเป็นการเพิ่มยอดขายด้วยครับซึ่งโดยส่วนมากนะครับจะเป็นเจ้าของร้านขายของชำร้านชานม ร้านน้ำชง ร้านเครื่องดื่มร้านค้าต่าง ๆ แบบนี้นะครับที่ลูกค้ามีสินค้าของตัวเองขายอยู่แล้ว และลูกค้าเนี่ยก็ไปเห็นญาติๆหรือเพื่อนของตัวเองนะครับที่เปิดแฟรนไชส์ไอติมทอดกับทางภัทรินทร์ฟู้ดแล้วก็ขายได้ขายดี และก็แถวละแวกที่ร้านของตัวเองตั้งอยู่เนี่ยยังไม่มีไอติมทอดขายเลยก็อยากจะขายบ้างนะครับเพราะว่าทำง่ายแค่ทอดลงน้ำมันร้อนๆก็ขายได้แล้วขายคนเดียวก็ได้ไม่ต้องจ้างลูกน้องเพิ่มเลยนะครับสามารถทำควบคู่กับร้านเดิมไปได้เลย แล้วก็จะได้กลุ่มลูกค้าเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นเพิ่มเข้ามาด้วยทำให้เพิ่มยอดขายได้ทันทีเลย มาเข้าเรื่องกันนะครับคือทางภัทรินทร์ฟู้ดเนี่ยเราเป็นโรงงานผลิตไอติมทอดสำเร็จรูปครับฉะนั้นลูกค้าที่จะขายไอติมทอดเนี่ยสามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกคือการสั่งเฉพาะตัวไอติมทอดสำเร็จรูปแบบนี้นะครับไปทอดขายได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลย สั่งขั้นต่ำเพียง100 ลูกเท่านั้นนะครับราคาส่งมีหลายเรทราคามากๆ สามารถติดต่อกับทีมแอดมินของเราได้เลย หรืออีกหนึ่งแบบที่เป็นแบบที่ลูกค้านิยมมากๆ ก็คือการสั่งชุดแฟรนไชส์แบบนี้นะครับในราคาเริ่มต้นเพียง 2,999 บาทเท่านั้น ในชุดแฟรนไชส์จะมีป้ายสวยๆ หลากหลายรูปแบบแบบนี้ให้ด้วยนะครับมีอุปกรณ์การขายเบื้องต้น ยังไม่พอครับในชุดเราแถมชุดท็อปปิ้งมีไอติมทอดสำเร็จรูปให้อีก100ลูกด้วยนะครับและก็มีบริการจัดส่งแบบถึงที่บ้านเลย พอลูกค้าได้รับแล้วนะครับก็สามารถตั้งเป็นร้านสวยๆแบบนี้ขายเสริมหน้าร้านได้เลยครับสะดวกรวดเร็วไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายเลยครับพร้อมเปิดร้านทำกำไรได้ทันที ถ้าลูกค้าสนใจนะครับมีร้านอยู่แล้วอยากจะทำสินค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะครับมีร้านอยู่แล้ว อยากจะเอาไอติมทอดไปขายเพิ่มเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้านตัวเองในช่วงแบบนี้นะครับสามารถมาติดต่อที่บริษัทเพื่อนฟู้ดจำกัดได้เลยนะครับ